ว่างหม่องนี้เลยครับพี่น้อง หม่องมันหนาควยนี่แหละ โอ้ยงาม หยอดเขาครับ นี่ นี่ครับ พี่น้อง เอาเรียบร้อยแล้ว เอาเรียบร้อยตัวนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพ้อกันคือเก่าครับ กับลงท่ง Channel หาอยู่หากินครับพี่น้อง ออกหมายกันแล้วมื้อนี้ครับ มาดักหนูกัน ได้ฟอร์ดมาอีกแล้วครับผม อยู่ข้างห้วย นี่ครับ นาของเจ้าของนี่แหละครับ เพิ่นว่ามันข่อนลงมาหาต้นหญ้าเนเปียร์พุ่มนี้แล้วนะครับ แล้วก็มงคุณกัดหญ้าจนตายพี่น้อง มื้อนี้เอาบ่วงมาพร้อม เอาทั้งกับมาพร้อม นี่ครับ กับเฮาใส่ไปเหลือหน่อยลงหน่อยลง จักหลงจักเสียจักลืมไปใส่แหน่นะครับ ซึ่งมันห่างกันพร้อมกันนะครับ ผมได้มาสองเงี่ยครับมื้อนี้ เงี่ยข้าวเปียกกับไอ้ขี้ไต้นะครับ ไปเบิ่งหมายกันครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิไปซ้ำหม่องเก่าอยู่ หม่องเก่าอันที่มันบ่ได้ เฮาใส่รอบล่าสุด เดี๋ยวสิไปซ้ำหม่องเก่านะครับ ก็สิปะไปกันไป ไปเบิ่งกันครับว่าหลายบ่ เนี่ยพี่น้อง แม่นแท้ๆแล้วนี่ แปลวออก อย่าขี้มัน โอ้ย หมุนอีเหล่เลยครับแถวนี้ โอ้ย มันหากินบ่ไกลครับ มันมุดกัดกินนำหญ้า เพราะว่าเพิ่นว่ามันน่าสิตื่นแมวกับตื่นหมาจอกพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ย เจ้า โอ้ย มันออก ออกครับผม จั่งใดก็อยู่ เดี๋ยวดักไว้หมู่นี้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบัดนี้ เบิ่งครับ เอ้ย โอ้ย งามครับ วางหม่องนี้เลยครับพี่น้อง หม่องมันหนาควยนี่แหละ ดูขี้มันเอเล่เลย โอ้ย ครับ นี่ โอ้ย งามคักครับพี่น้อง หยอดเขา นี่ครับ พี่น้องครับ เดือดครับ พูดอะ ข้างพี่มัน ไม่ นี่ครับ โอ้ย งาม มันสวยเลย พูดอะ หากิน นี่ละครับพี่น้อง ใกล้ๆหากินนี่ละ โอ้ ทางหน่อยแต่ หยอดเขาครับ นี่ บ่กินแนวหนึ่ง บ่เห็นแนวหนึ่ง มันก็ต้องเอาแนวหนึ่งให้มัน เพื่อมันมักเขา หรือมันมักขี้ไต้นะครับ ฉีดน้ำหอมเพื่อความหอมเข้าไป เอา นี่ครับ ข้าวเปียกอย่างเดียวครับ บ่มีห้ำผสมเลย โอ้ย ครับ ครับพี่น้อง เป็นโลกคน ห้อยมันเลียนลงมาหากิน เป็นเหลี่ยมป่องๆ มาเลย โอ้ นี่ ผมครับผม เพียหม่องหนึ่งพี่น้อง นี่เปียกครับ เวิร์บ เดี๋ยว ครับ แม่นหมดเลยครับ พากินพี่น้อง ขุนทางอดดูดลงมาครับ เหี้ย หวยมัน ครับผม มีทางลงมาหากินนำน้ำพี่น้อง ฮอยกัดเต็มเลยครับ หนูมันมาจากทั้งคู่นี่ เดี๋ยวมันลงมานี่ครับ หากินนำน้ำ เนี่ยมันมาขวด ใส่ไปในน้ำจากหลังนะครับ โอ้ เฮาหยอดเข้ายิงพร้อมพี่น้อง ดอดนี้ครับหยอดเข้ายิงเที่ยมื้อแลง เดี๋ยวออกมาเลาะเบิ่งมันแต่ว่ามื้อนี้คือลมเด้อบ่ครับ หมู่สิออกบ่พี่น้อง ลมๆจังซี่ เนี่ยพายุเข้าเอาหนาวมาส่งเหรอแต่ท่านได้เห็นฝนหรอกวะ ฮะเดี๋ยวก็สิออกมาเลาะเบิ่งเก่าแล้วพี่น้อง มัน <laughs> เห็นหวยหนูเสียแล้วมันนะครับ อ่ะพี่น้องครับพ้อกันมื้อแลงหมดแล้วครับ พ้อกันมื้อแลงเฮาออกมา ยามกองเขานะครับผมหยอดเข้าไว้หลายหม่องอยู่นะครับ ฟังปุ่นก็มีพี่น้อง หม่องกล้วยหนึงนะครับแล้วก็อีกหม่องนี้ใกล้ๆกันนี่ก็มี นะครับแล้วก็อยู่หม่องเถียงนา เฮาพร้อมหม่องคอกไก่คอกไก่ ฮะ อยู่หันเอาบ่ได้จักเทื่อครับอยู่หัน เดี๋ยวต้องเจอกันนี่แหละครับมื้อแลง ออกมาเลาะเบิ่งกองเขากันพี่น้องบัดนี้ หยอดกองเขาไว้ครับ มาหาเลาะเบิ่งกัน มื้อนี้เอาตอกสั้นมาพร้อม ตอกมันเฮา สั้นเขาสองตัวแล้ว มันฮ้องใส่เสียงไฟครับพี่น้อง วันนี้บ่กล้าสั่นตอกย้านมันตื่น เอาไปหม้องใหม่กันครับ จั่งมาเบิ่งมันอีก เข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง เห็นหนูใหญ่ตัวหนึ่งมันบ่อยู่ได้เอ้ยมันบ่ได้อยู่ในกล่องเขาครับ โอ้ยเสียดายเสียดายจึงอยู่ไกลพร้อมพี่น้องย้านยิงบ่ถูกก็เลย ย่องเข้าไปแล่นรวยออก แล้วก็ฮ้องใส่กล่องเขาตัวหนึ่ง เนาะเฮาจั่งมาลุ้นกลับมื้ออื่นพี่น้อง บ่อยากกวนมันคักเนาะครับ สั่นตอกก็บ่ออกเลย มื้ออื่นเช้าพ้อกันครับพี่น้องจั่งมาเบิ่งมาลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ่นล่ะ พบพ้อกันยามเช้าครับพี่น้อง มาลุ้นกับกันครับ ครับ ลุ้นกับแล้วก็บ่วงกันนะครับ ไปครับผม มีบ่น้อหม่องนี้เนาะ หม่องนี้ใส่ไปสองหลังครับ นี่มันขึ้นออกกินอยู่นี่ครับพี่น้อง นั่งโกโจอยู่ตัวบักใหญ่ บ่มีปัญญาเอามัน บ่กินครับ มาลุ้นกันดอนเนเปียครับพี่น้อง เดือดๆ เมื่อวาน เมื่อคืนนี้เฮาเห็นมันหลายโตอยู่ออกกัดกินหญ้างอมแงมงอมแงม เฮาบ่อยากกวนมันนะครับ นี่ โอ้ย บ่ลังพี่น้อง นี่ครับ มันหากินอยู่เมื่อคืนนี่ คันเหยื่อนี่บ่ได้ อาจจะต้องเปลี่ยนเหยื่อปูพี่น้อง มันออกเนี่ยเขามากินเมื่อคืน โอ้ย ไป ลุ้นกันต่อ ได้บ่น้อเขานี่น้อ เหยื่อเขานี่ อู้ย พานพี่น้อง ว่านี่ พาน โอ้ นี่ก็บ่ออกครับ ยังครับ ยัง ยัง เอ้า กับดีดพี่น้อง โอ้ย กินเขาด้วยนี่ มึงดู กับดีดแข้งงางเลย โอ้ย กินเขาเฮาหมดเลย ฝั่งขาวว่ะ ลุ้นหลังต่อมาครับ มันถืกหลังนี้แล้ว หลังนี้บ่ถืกครับ ฮอยเจ็ดเขาสุดหลังเลยพี่น้อง มันกินเขาเฮาอยู่ด้วยนี่ เอ้า หลังนี้เป็นไดครับ คือส่งบ่เห็น เดี๋ยวมา เฮ้ย พี่น้อง มันเรียบร้อยแล้วบ่ เอ้า เรียบร้อยตัวนี้ บักทองบ่เหรอ โอ้ย ทองอีหลีครับ นี่ มาแล้ว แต้มแรกมาแล้ว โอ้ บักทองไงพี่น้อง กลางลำเลย เรียบร้อย เก็บ เอ้า ท่านนี่ตาย นี่ตายครับ ท่านนี่ตายพี่น้อง เอา เก็บแต้มครับ ลุ้นต่อมาครับ แม่บาดนี่พี่น้อง เบิ่งหนูฉลาด นี่ครับ <laughs> หนูฉลาด โอ้ย มันจ่อกินทางใต้มึงดู เดี๋ยวเราต้องหาเหยื่ออื่นมาเสียบมัน มันน่าจะคุ้นแล้ว หลังนี้เป็นไงครับ อุ้ย หลังนี้หงายท้องกันพี่น้อง ติดได้นี่ เรียบร้อย มาแล้วครับ นี่บ่เห็น อุ้ย พี่ มีแต่ตา เฮ้ย หนูซิ่ง เออ ติดหนูซิ่ง โอ้ย หนูท้องขาวน้อยพี่น้อง ว่ามันหนูซิ่ง บักทอง บักทอง โอ้ย บ่ตายครับ มาแล้ว หมูสีมีเตรียมครับ บักทองครับ บักทองสอง ได้สองแล้วบักทอง โอ้ เขาเจอหนูฉลาดครับพี่น้อง มึงดู <laughs> มันกินทางใต้ครับ มันกินทางใต้หนูน้อยมั้งนี่ครับ นี่บ่วงเขาลั่นพี่น้อง เอ้ย นี่ครับ ออกแน่นอนแล้วนี่ บ่วงลั่น บ่วงลั่น ได้หนูท้องขาวน้อยมาสองตัวครับพี่น้อง นี่ครับ หมายฝั่งห้วยเฮา นี่ฝั่งห้วยนะครับ อยู่กินแต่อยู่หม่องนี้เลยครับนี่ เอา โอเคครับ ได้สองตัวครับ หนูท้องขาว แต่ว่าเดี๋ยวเฮาใส่กลับไปอีกครับ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิยามอีกอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมันกินจอกินเขาอยู่นะครับ ผมสิบ่กู้กลับคืนนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งว่าสิเปลี่ยนเหยื่อบ่นะครับ ว่ามันหมุนกินเขาข้างล่างมันบ่ลั่นครับ นี่ แต่ว่าได้ปิ้งครับมื้อนี้ ไป ว่ากันครับผม ว่ากันรอบยามอีกมื้ออื่นครับ สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ เช้าสวยๆ ออกมา เฮาไปยามเบ็ดก่อนนะครับ ก็เลยออกมาสวยจักหน่อย อ่ะ ไปเบิ่งกับนำกันครับพี่น้อง ลุ้นกับเหล็กกับบ่วงนำกัน ว่าสิมีแต้มบ่ เมื่อวานเฮาได้หนูท้องขาวน้อยสองตัว คลิปนี้คัน เช้านี้คันบ่มีก็แสดงว่าพลาดอีกแล้วครับ หนูพุก อุ้ย ลั่นพี่น้อง หลังนี่ลั่น อุ้ย ลั่น โดนท่านประธาน ว่ามันลั่น ติดหนูใหญ่ ท่านประธาน ลุ้น ลุ้นครับ โอ้ย บ่ลั่นพี่น้อง มันยังอยู่ โมเมนต์บ่เหลือเด้พี่น้องดู มันเหลืออยู่ครับ มันหยอดเขาไว้นี่ ว่าน นี่ มันยังเอามันบ่ได้ หลังนี้ก็บ่โดนครับ มื้อวานนี้ติดหนูท้องขาว เอ้ย เก็บกลับคืน ลุ้นกันหลังนี้พี่น้อง หลังนี้มื้อวานนี่จ่อกินข้าวเฮาจนหมด เช้านี้อีปูเป็นจั่งใด บ่มีครับพี่น้อง บ่ออกหนูมื้อคืนนี้ สงสัยตื่นบ่หนิ โอ้ บ่กินเลย มาลุ้นกันดอนเนเปียร์ ต่ำๆนี่ครับ บ่ผ่านเลยบ่วงก็ได้ โอ้ นี่ก็บ่กินครับ เนี่ยครับ ดูฮอยมันออกมา มันกินเกล็ดข้าวเฮา แต่มันบ่ติดกับ บ่วงก็บ่ลั่น หนูลึงแล้วครับ สะอาดครับพี่น้อง เก็บกลับบ้านกับบ่วงนะครับ บ่ได้เลยครับเช้านี้นะครับ เหี่ยข้าวก็แล้ว เหี่ยขี้ไต้ก็แล้ว เหี่ยปูก็แล้ว หยอดข้าวยิงก็แล้ว โอ้ ใส่บ่วงแล้วก็บ่มีวี่แววเลยครับ หนูดอนนี่ เดี๋ยวมันได้จั่งใดบุ เอ้า ได้หนูท้องขาวน้อยสองตัวครับคลิปนี้พี่น้อง เดี๋ยวต้องหาวิธีการมาแก้มือแล้วพี่น้องเห็นความเห็นแบบใดนะครับ ต้องเอาเหยื่อหยัง ต้องเอาวิธีใดนะครับ หนูหมายนี่จั่งสิได้มัน ลองคอมเมนต์มาให้เบิ่งนะครับ เอา จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังแรงแรงใจครับผม กดไลค์กดแชร์ ลงท่ง Channel คือเก่าครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮง โชคหมาน มีความสุข ร่ำรวยสุขผู้สุขคนครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ลาไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ